สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 34 นะครับ อยู่ในเรื่องของทศนิยมเหมือนเดิมนะครับ ให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 90 นะครับ ไปดูข้อที่ 7 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ แบบฝึกหัดในหน้านี้นะครับ จะเป็นการบวกลบคูณหารแล้วก็ นะครับ เป็นการบวกลบคูณหารละคนนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยหลายอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หลักการเดียวกับการทำในเรื่องของเศษส่วนที่มาสเตอร์ได้สอนไปนะครับ ถ้าเจออะไรครับ ถ้าเจอ คูณกับหารนะครับ ให้ทำตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วไปทำบวกกับ ลบนะครับ โดยดำเนินการจากอะไรครับ จากทางซ้ายมือของเราไปยังขวามือของเรานั่นเอง นะครับ ทีนี้ไปดูข้อที่ 7 กันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่ 7 0.75 บวกกับ 0.068 ลบกับ อะไรครับ ลบกับ 0.2 นะครับ ฉะนั้นวิธีทำเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับ ลูกๆก็ต้องแม่ครับ ใส่วงเล็บให้มันก่อนว่าลูกๆจะต้องทำตัวไหนก่อนนะครับ มาสเตอร์บอกเลยว่าถ้ามีบวกกับลบอยู่อันเดียวกันนะครับ ให้ทำจากซ้ายมือไปยังขวามือของเรานะครับ ซ้ายมือของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 0.75 นะครับ บวกกับ 0.068 นะครับ ก็ทำตัวนี้ก่อนนะครับทำตัวนี้ก็เขียนวิธีทำลงมานะครับ วิธีทำยังไงก็เขียนลงมาอย่างนี้นะครับ ส่วนในที่นี้คำว่า 1 ในที่นี้ก็คือขั้นตอนที่1นะครับทำในวงเล็บแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือนำเจ้าสองจำนวนนี้มาบวกกันนะครับ หลักการตั้งบวกนะครับ หลักก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ0ในที่นี้ก็คือเป็นจำนวนเต็มนะเป็นจำนวนเต็ม0ก็ตั้งให้ตรงหลักจุดตรงจุดนะครับ ตัวเลขตรงตัวเลขนะครับ สังเกตดูว่า 0.75 เนี่ย 75 เนี่ยหลังจากจุดทศนิยมเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวก็คือ 7 กับ 5 นะครับ ส่วน 0.068 เนี่ยหลังจุดทศนิยมเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการตั้งบวกก็ตั้งบวกเหมือนเดิมนะครับ ถามว่า 0 ตัวนี้มาจากไหนนะครับ หลังเลข 5 ก็ 0 ตัวนี้ก็คือมีได้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ 0 เจ้าตัวนี้ มีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ 0 ของเจ้าตัวนี้ก็คือเราสามารถเขียนต่อได้เรื่อยๆมันไม่มีความหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ลูกก็นำส่งจำนวนนี้มาบวกกันนะครับ บวกกันก็คือบวกกันตามธรรมดาเลยเนาะไม่ได้ยากอะไรนะครับ เมื่อบวกกันเสร็จแล้วยังไงเอ่ย บวกกันเสร็จแล้วลูกๆก็นำคำตอบตัวนี้นะครับ ไปเป็นไงครับ ไปลบกับ 2 ต่อ แล้วลูกๆก็จะได้คำตอบออกมา แล้วลูกก็จะตอบออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ยได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะครับ ไปดูต่อข้อที่8เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าข้อที่ 8เขามีวงเล็บมาให้แล้ว เราก็ทำในวงเล็บก่อนนะครับ ทีนี้ไปดูข้อที่ 9 ข้อที่ 9 เป็นไงครับ 2.082 บวกกับ 3.4 คูณกับ 7 จุดอะไรครับ 7 จุด 06 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีบวกกับคูณอยู่ ดังนั้นเราต้องทำตัวไหนก่อน เราจะต้องทำการคูณก่อนนะครับทำหลักการคูณเสร็จแล้ว แล้วก็ค่อยมาทำอะไรครับ ค่อยมาทำการบวกนะครับ ทีนี้หลักการคูณเดี๋ยวมาสเตอร์จะอธิบายไว้ด้านล่างเนาะ ทีนี้ข้อ 10 ก็เป็นไงครับ ง่ายๆเลยเนาะ มีลบกับมีหารกับลบอยู่นั้นลูกก็ต้องทำอะไรครับทำการหารก่อนนั่นเอง นะครับ ข้อ 11 ก็หลักการเหมือนกันนะครับ คูณกับหาร หารกับคูณอยู่อันเดียวกัน ก็ต้องให้ทำจากทาง อะไรครับ ทางซ้ายมือไปยังขวามือนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่มาสเตอร์จะยกตัวอย่างนั้นก็คือข้อที่ 12 นะครับ ข้อที่ 12 ในที่นี้ก็คือ 8 คูณกับ 1.9 นะครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรครับใส่วงเล็บมันก่อน มีเครื่องหมายคูณกับหารอยู่ในตัวเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยลูกๆก็ต้องแปลครับทำจากซ้ายมือของเราไปยังขวามือของเรานั่นเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราก็นำ8คูณกับอะไรครับ 1.9 ก่อนนะครับ หลักการคูณทศนิยมนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจจุดมาก่อนนำตัวเลขทั้งหมดเลยครับมาคูณกันแล้วก็คูณปกติเลยครับ แล้วก็ค่อยไปเติมจุดให้มันทีหลัง นะครับ อย่างเช่นอะไร คูณกันนะครับ 98 เท่าไหร่เอ่ย 98 72 ตั้ง 2 เพิ่มข้างหน้า 7 นะครับ 818 บวกกับ 7 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 15 นะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าเราคูณด้วยจุดทศนิยมนะครับ จุดทศนิยมระหว่าง 8 คูณกับ 1.9 ทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง มีแค่ 1 ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ในที่นี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 นั่นเองนะครับ ก็คือ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยจุดของเราก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ มี 1 จุดด้วย นั่นก็คือเป็น 15.2 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็นำ 15.2 ตัวนี้ตั้งนะครับ แล้วก็ไปครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 2 ลูกก็จะได้คำตอบมาว่าคือเป็นเท่าไหร่ แล้วลูกก็จะตอบตรงนี้ได้โดยอัตโนมัติ นะครับ นี่คือหลักการคูณทศนิยม ย้อนกลับไปดู ข้อที่ 9 นิดหนึ่งนะครับ ข้อที่ 9 3.4 คูณกับ 7.06 นะครับ ข้อนี้ทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง มีอยู่ ด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ 3 ตำแหน่งอย่างไรนะครับ มี 4 1 ตำแหน่ง แล้วก็มี 0 กับ 6 อีก 1 ตำแหน่งนะครับ รวมกันเป็น 3 ตำแหน่ง นะครับ สมมุติว่าลูกๆคูณกันออกมาได้แล้ว ผลลัพธ์ได้เป็น 1 4 2 5 สมมุตินะ สมมุติว่าเป็น 1 4 2 5 นี่คือผลลัพธ์ออกมา แต่ทศนิยมนี้เป็นไงครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะนับอย่างไรเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ ทศนิยมเนี่ยจะอยู่หลังตัวสุดท้ายเสมอนั่นคือหลังเลข5นะครับ เพราะหลังเลข5เนี่ยเป็น 0 0 0 ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ ดังนั้นเนี่ยจุดอยู่หลังเลข5นะครับ ดังนั้นลูกๆก็เลื่อนไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ 1 2 แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ 3 แสดงว่าจุดอีกตัวหนึ่งก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ 1 จุดอะไรครับ กลายเป็น 1.425 นั่นเองนั่นคือคำตอบของตัวนี้นะครับเพราะต้องการทศนิยมถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับนี่คือหลักการคูณในเรื่องของทศนิยม นะครับ ก็ไม่ได้ยากเนาะเหลือแค่กี่ข้อครับเหลือแค่อีก4ข้อก็ให้ลูกกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาสเตอร์ส่งในไลน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอจบการสอนเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ